สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงนี้กระแสคนละครึ่งกำลังมาแรง ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนก็ได้ติดตั้งแอปเป๋าตังกันไปเรียบร้อยแล้ว และได้ทำการสมัครกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่มีบางคนที่มีปัญหา ทั้งๆที่มือถือก็สเปคผ่าน Android 10 แต่ติดตั้งแอปเป๋าตังแล้วทำการยืนยันตัวตนไม่ได้ ไม่ผ่านหน้ากรอกหมายเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ พอกรอกไปปุ๊บขึ้น แอปเป๋าตังไม่สามารถใช้บนอุปกรณ์นี้ได้ วันนี้ผมมีคำตอบ และผมมีวิธีแก้แบบคร่าวๆให้ท่านผู้ชมฟัง แต่ก่อนจะไปบอกวิธี ผมจะบอกท่านผู้ชมก่อนว่าคำว่า Google Play Protect คืออะไร เพราะว่าแอปทั้งหมดบนมือถือ Android จะต้องผ่าน Google Play Protect บน Play Store ก่อน คือระบบรักษาความปลอดภัย ซึ่งตรวจสอบมัลแวร์ไวรัสต่างๆ หรือว่าแอปพลิเคชันที่ไม่มีใบอนุญาตรองรับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้โทรศัพท์มือถือ Android ไปรับชมกันครับ ถ้าเราเข้าแอปเป๋าตังมาแล้ว แล้วกรอกข้อมูลที่เขาต้องการเรียบร้อยแล้ว แล้วเด้งขึ้นหน้ามาบอกว่าไม่สามารถใช้งานแอปเป๋าตังบนอุปกรณ์ของคุณได้ ให้ทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำ 1 เขาให้เราไปที่ Play Store บนอุปกรณ์ ให้เรากดเข้า Play Store แล้วไปกดที่รูปโปรไฟล์ของเรา แล้วมากดที่การตั้งค่า แล้วกดที่เกี่ยวกับ ถ้าปกติต้องขึ้นอุปกรณ์ผ่านการรองรับแล้ว แต่ถ้าไม่ปกติจะขึ้นแบบนี้แบบในรูปครับ ให้กดที่แก้ปัญหาเกี่ยวกับอุปกรณ์ แต่ถ้ากดแล้วยังเด้งขึ้นมาไม่สามารถแก้ไขได้ ตรงจุดนี้ถ้าเครื่องไหนผ่านเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติเลย มันเกิดจากความผิดพลาดของแอปพลิเคชัน ถ้าใครยังไม่ผ่านก็เข้า Play Store อีกรอบ แล้วมาที่แตะที่รูปโปรไฟล์เหมือนเดิม แล้วไปที่ Play Protect แล้วกดที่รูปฟันเฟือง แล้วกดปิด เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวจะทำการปิด พอปิดแล้วเนี่ย เวลาเราโหลดแอปอะไรมาติดตั้งแอปเนี่ย จะไม่สแกนไวรัสอะไรทั้งสิ้น ก็คือถ้ามีไวรัสก็เข้ามาเลย ถ้าทำขั้นตอนนี้แล้วยังสมัครแอปเป๋าตังไม่ได้ ก็ไปขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้เราต้องติดต่อทางศูนย์บริการของโทรศัพท์มือถือของเรา เราใช้ของค่ายไหนก็ติดต่อไปค่ายนั้น สิ่งที่เราจำเป็นต้องมีคือ IMEI ให้เข้าการตั้งค่า แล้วไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วเลื่อนลงมาสุด ไปกดที่สถานะ แล้วจดรหัส IMEI ของช่องซิม1แล้วติดต่อไปที่ศูนย์บริการโทรศัพท์มือถือของเรา ค่ายไหนก็โทรไปค่ายนั้น แล้วบอกกับเขาว่า โทรศัพท์ของเรายี่ห้ออะไร รุ่นอะไร แล้วติดปัญหาอะไร เราก็บอกว่าติด Google Play Protect ให้เราบอกเจ้าหน้าที่ว่าพอโหลดแอปเป๋าตังมาแล้วกดสมัครไม่ได้ เพราะว่าติดไม่มีใบรับรอง Google Play Protect เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบให้เรา พอเราติดต่อไปที่ศูนย์ของโทรศัพท์มือถือเราแล้วเนี่ยนะ เราก็บอกเขาเลยบอกว่าผมได้โหลดแอปเป๋าตังมาแล้ว แล้วติดตั้งสำเร็จแล้ว แล้วก็กดสมัคร แต่ไม่ผ่านหน้าสมัคร ขึ้นว่าอุปกรณ์ของผมไม่ผ่านใบรับรอง เราก็บอกรุ่นไปเลย บอกแล้วก็บอกหมายเลข IMEI ด้วยที่ผมสอนไว้นะ เดี๋ยวเขาจะไปเช็คเอง ถ้ามันปกติเครื่องอื่นลงได้ใช้งานได้แสดงว่าเครื่องเราผิดปกติแหละ แล้วเดี๋ยวเขาจะบอกเลยว่าเพราะอะไร ส่วนใหญ่จะเป็นที่เครื่องที่ติดสัญญาหรือว่าแบบซื้อมาแล้ว ลูกค้าเอาไปปลดล็อกเอง เครื่องประเภทนี้เป็นยังไง ก็อย่างสมมุติเราไป อย่างสมมุติผมไปค่าย AIS นะ แล้วผมไปผ่อนมือถือมารุ่นหนึ่ง แล้วมันจะต้องมีเบอร์โทรศัพท์ติดมาด้วย คือพร้อมซิม ผมจะต้องเติมเงินเข้าเบอร์นั้น สมมุติว่าอาจเดือนละ 2,000 นั่นแหละ แต่พอผมไม่อยากส่งและ อยากส่งแค่เดือนเดียว ก็เอาไปให้ร้านปลดล็อกให้ ก็คือพอปลดล็อกแล้วเสียตังค์ปลดล็อก1,000 กว่าบาท หรือ 2,000 ก็ไม่ต้องเติมเงินแล้วก็คือทิ้งเบอร์นั้นเลย ใช้เบอร์อื่นได้เลย ก็เหมือนลักไก่เขาอะคือถ้าปกติแล้ว เราจะต้องเติมเงินทุกเดือนไง ถ้าเราไม่เติมเงินเดือนใดเดือนหนึ่งเนี่ยนะ มันจะแจ้งขึ้นมาให้เราเติมเงิน ถ้าเราไม่เติมเราจะใช้ไม่ได้ ถ้าโทรศัพท์ที่ปลดล็อกแบบนี้มันจะมีอาการแบบนี้ ไม่ค่อยแจ้งเตือน แล้วโหลดแอปอะไรไม่ค่อยได้ ไม่ผ่าน โทรก็ไม่ค่อยติด อาการจะเป็นแบบนี้แหละ แต่ถ้ามันผิดที่ทางเจ้าของค่ายมือถือเองเนี่ย เดี๋ยวเขาจะอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เราเอง ให้เรากดอัปเดตใบรับรอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ